ตอนนี้เกมมือถือ MU New Dawn นะครับเปิดให้เล่นจริงแล้วนะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้จะมีทั้งหมด สิบหก นะครับ สิบหก เซิร์ฟนะ ถ้าใครที่เข้าเล่นแล้วเต็มเนี่ยอาจจะต้องรอเซิร์ฟใหม่ๆเปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเซิร์ฟที่ สิบสาม จากนั้นก็เลือกอาชีพนะจะมีทั้งหมด ห้า อาชีพเนาะ Dark Knight นะครับ Dark Wizard Fairy Elf Magic Gladiator นะครับ แล้วก็ Summoner เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Dark Knight นะครับ นักดาบสายประชิด เราอยู่ในเกม MU เวอร์ชันคลาสสิกแท้นะครับ จากลิขสิทธิ์ต้นฉบับนะ เขารับประกันเวลไวนะครับ แล้วก็สายฟรีก็เป็น วี ไอ พี ได้ เดี๋ยวตั้งค่ากันก่อนนะครับ อันนี้ตัวเกมมันจะวิ่ง quest ให้เราอัตโนมัติ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคำว่าตั้งค่า จากนั้นมาตรงการแสดงผลนะครับ ปรับเป็นสูงสุดได้เลยเนาะ ถ้าใครที่จะเล่นแบบภาพสวยนะครับ ตรงจดหมายเนี่ยจะมีรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ให้เรากดรับด้วยเนาะ แล้วก็ช่วงเปิดเซิร์ฟนะครับ ตัวเกมจะมีกิจกรรมฉลอง โอ บี ที ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวละครนะครับ เข้ามารับไอเทมฟรี อย่างเหรียญทองนะครับ คูณ ห้าแสนเนี่ยนะ อัญมณีแห่งพรนะครับ อัญมณีแห่งชีวิต หินวิญญาณเนาะ หินมายานะครับ หรือพวกหีบ จี เอ็ม ก็ได้เอาไว้กดสุ่มของนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรม อ่า loot box ด้วยนะครับ เวลาเราตีมอนอ่ะ เออ มันจะมีกล่องพิเศษตกด้วยนะ ก็จะมีโอกาสได้ทองนะครับ ได้ Nintendo Switch สอง นะ ได้ Play ห้า นะครับ หรือว่าจะเป็น iPhone สิบเจ็ด Pro Max ก็มีนะครับ อืม iPad Air ก็มีนะ สามารถสมัครนะครับ เข้ามาเล่นลุ้นรางวัลกันได้เนาะ คือกล่องมันจะ drop จาก monster นะครับ จะเป็นกล่องพิเศษนี่แหละ นอกจากจะ drop ปกติแล้วนะครับ เรายังสามารถเพิ่มอัตราการ drop ได้ด้วยนะ โดยการใช้ไอเทมที่ชื่อว่าการ์ด drop พิเศษนะครับ สามารถซื้อได้ในร้านค้าเนาะ ราคาประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรม item code นะครับ แจกของรางวัลด้วย เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาคำว่า item code มีอยู่ทั้งหมด สาม โค้ดนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ หรือไปดูที่ใต้คลิปก็ได้นะครับ กดแรกไป ของจะเข้าที่จดหมายเนาะ กดไปอีกนะครับ ตรงนี้ผิดนิดนึง อ่า ตรงนี้จะต้องเป็นตัว A นะครับ New เอ็น ดี แล้วก็ PlayPark เนาะ เออ เอ็น ดี ก็คือ New Dawn นะครับ สองโค้ดละ อีกโค้ดหนึ่งนะครับ ใครชอบเกม Mu อยู่แล้วนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปเนาะ เข้าไปโหลดกันได้นะครับ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้ามีโค้ดใหม่ๆเนี่ย ผมจะเพิ่มให้ที่ใต้คลิปนะครับ กดไป จากนั้นเราจะมารับของที่จดหมายนะครับ นี่ รางวัล item code กดรับทั้งหมดไปเลย เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล ยี่สิบ แล้วนะ กดรับรางวัลไปนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าแต้ม status เนี่ย หลังจากปล่อยบอทไปนะครับ จะมีทั้งหมด เก้าสิบห้า แต้มนะ และทีนี้เราจะอัพค่า status แบบไหนนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนาะ อ่า แนะนำให้อัพว่องไวก่อนนะครับ เพราะว่ายิ่งค่าป้องกันเราสูงอ่ะ เราสามารถไปตีมอนเลเวลสูงได้นะครับ จะทำให้เราเวลไวมากเลยนะครับ เขารับประกันเวลไว หรือถ้าใครที่ อยากเฉลี่ยเฉลี่ยก็กดเพิ่มทันทีก็ได้นะเนี่ยถ้าเรากดเพิ่มทันทีนะมันจะแบ่งไปก็คือพลังกับว่องไวอันนี้คือสายกายภาพเนาะแต่ถ้าใครที่เป็นสายเวทก็จะเป็นว่องไวกับปัญญานะครับแต่ว่าผมจะลงอันนี้ก่อน ผมจะลงว่องไวก่อนนะครับ อยากจะเวลไวๆ กดไป อันนี้จะเป็นการเรียกคืนนะครับเหมือนเป็นการย่อยของนี่แหละอย่าลืมเนาะ ของมันจะเต็มกระเป๋านะเราต้องกดย่อยด้วยนะ ถ้ากระเป๋าเต็มเนี่ยมันจะเข้าที่จดหมายนะครับมีระบบตีบวก นี่ เวลาเราตีบวกนะครับให้สังเกตตรงนี้นิดนึงอ่าผมจะกดไปเรื่อยๆนะตอนนี้บวกสี่แล้วบวกห้านะครับ พอบวกเจ็ดนะครับอัตราสำเร็จมันจะขึ้นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะบวกติดแปดนะครับถ้าบวกล้มเหลวจะกลับมาเจ็ดเหมือนเดิม อ่าแปดนะครับผมจะกดอีกทีนะ ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละปุ๊บโอเคนะครับกดอีกทีนึงร้อยไหม อ้าวบวกสำเร็จนะครับเออได้บวกสิบละ ไม่ลดนะครับรอบนี้ หินเราเยอะนะครับกดไป เพราะว่าเขาแจกฟรีเนาะเมื่อกี้นะครับ ในกิจกรรม เปิดเซิร์ฟแล้วก็ รางวัลลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ อันนี้จะเป็นการซื้อ skill พอซื้อเสร็จเนี่ยมาตรง skill นะครับ เอามาปลดล็อกตรงนี้ได้เลย ไปไปกันต่อ แล้วก็ตัวเกมเราไม่ต้องวิ่งเองนะครับจะมีระบบวาร์ป จะเป็นเกมมิวเวอร์ชันคลาสสิกแท้เลยนะจากลิขสิทธิ์ต้นฉบับนะครับในคอมเลยแหละถ้าใครเคยเล่นนะครับ เขารับประกันเวลไวคือเวลไวจริงนะ เดี๋ยวผมเล่นแป๊บๆเนี่ยก็เวลร้อยแล้วนะครับแล้วก็สายฟรีก็เป็น วี ไอ พี ได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ วี ไอ พี ยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้องเล่นไปก่อนอันนี้จะเป็นระบบสืบทอดอุปกรณ์นะครับ ก็คือถ้าเราได้อุปกรณ์ใหม่มาก็เอาค่า status จากอุปกรณ์เก่านี่แหละ โอนเข้าไปนะครับตอนนี้ผมเลเวลหกสิบแล้วนะครับจะเห็นว่ามันขึ้นช้าแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน map ละ เพื่อให้เจอมอนที่สูงกว่านะครับ อันนี้จะเป็นรางวัลเติมเงินครั้งแรกนะ อันนี้จะเป็นรางวัลเติมเงินสะสมนะ ถ้าไหนที่มันเป็นจุดวงกลมสีแดงอ่ะแสดงว่าเรารับฟรีได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีกิจกรรมลดราคาอยู่นะครับก็คือ PlayPark Web Shop เนาะสามารถเข้าไปซื้อของในเว็บได้นะครับจะลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็มีแพ็กสัตว์ขี่นะครับจะเป็นเซอร์เบรัสก็คือหมาสามหัวนั่นแหละให้เราขี่นะครับ จากนั้นเข้าไปที่หอคอยสาบสูญนะครับไปเราจะเปลี่ยนแมปละ จากนั้นผมจะไปตีเลเวลเก้าสิบเลยนะครับ เพราะว่าเราตีไหวนะ ค่าป้องกันเราสูงนะครับ อย่าลืมเน้นค่าป้องกันก่อนนะ ตรงนี้จะมีกิจกรรมเปิดเซิร์ฟนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลเลเวลนะครับ อันนี้เป็นรางวัลสังหารบอสเนาะ อันนี้จะเป็นรางวัลระเบิดอุปกรณ์นะครับ ในการตีบวกอะไรต่างๆนั่นแหละ การใส่ของใส่หินนะครับ ตอนนี้หกสิบเอ็ดแล้วนะ แล้วก็ตัวเกมก็จะมีท้าดวลบอสด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกบอสโบนัสเนาะ บอสแผนที่นะครับ หรือว่าบอสกิจกรรมก็ได้ ตอนนี้ผมอัดเกมก็จะประมาณบ่ายสองละนะครับ เลยกิจกรรมตีบอสโลกมาแล้วนะครับ จะเป็นบอสมังกรเนาะ บอสมังกรเนี่ยจะเปิดตอน สิบโมงครึ่งนะครับ บ่ายโมงครึ่ง สี่โมงครึ่ง แล้วก็สามทุ่มครึ่งนะครับ นอกจากตีบอสแล้วเนี่ยก็จะมี guild war ด้วยนะ มี guild war นะครับ มี พี วี พี ข้ามเซิร์ฟ ใครที่ชอบสงครามนะครับ หรือว่าตีกับผู้เล่นอื่นเนี่ย โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเนาะ ตอนนี้เจ็ดสิบสองแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อ skill เพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง อ่า ก็จะมีโจมตีปลิดชีพใช่ไหม แล้วก็อันนี้อะไร ฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ ไป กดตรงรูปบวกได้เลย แล้วก็เนี่ยมันจะมีให้เราซื้อหินนะครับ เมื่อกี้เราซื้อฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ เนี่ยได้ละ skill ที่สาม แล้วก็ตัวเกมมีเซตให้เราหาด้วยนะครับ พวกชุดอุปกรณ์อะไรต่างๆอ่ะ เออ ไปหามาด้วยนะนะครับ แล้วก็อย่าลืมตีบวกใส่หินด้วย ตัวเกมมีระบบใส่หินนะครับเนี่ย พวกหินอัญมณีเนี่ยหรือว่าหินตีบวกนะครับ ก็ได้จากพวก monster นี่แหละ ในการ drop นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคู่มือเกมนะครับ เนี่ยใครที่งงตรงไหนเนาะ หรือ อ่าติดปัญหาตรงไหนในเกมนะครับ สามารถไปทักหาแอดมินเพจได้นะครับใน Facebook อ่ะ เพจเกมนะครับ MU New Dawn เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มผู้เล่นด้วยนะ เออเข้าไปจอยกันได้นะครับ เข้าไปปรึกษาหารือเนาะ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ระบบ วี ไอ พี ขึ้นแล้วนะครับ วี ไอ พี จะมีทั้งหมด สิบสี่ ระดับนะ สายฟรีก็เป็น วี ไอ พี ได้นะครับ โดยแตะตรงนี้มันจะมีคำว่าภารกิจเห็นไหม ถ้าเราทำภารกิจเนี่ยก็จะได้แต้มนะครับ พอได้แต้มมานะครับ แต้มถึงเราก็จะอัพเป็น วี ไอ พี นะครับ แบบนี้แหละนะครับ สายฟรีก็เป็น วี ไอ พี ได้นะ แล้วก็สิทธิพิเศษ วี ไอ พี นี่นะครับ ให้สังเกตตัวหนังสือสีเขียวนะ สมมุติเราเป็น วี ไอ พี หนึ่ง อยู่ใช่ไหม พอเป็น วี ไอ พี สอง เนี่ยสิทธิพิเศษก็จะสูงกว่านะครับ มี สิบสี่ ระดับนะครับ อย่าลืมไปทำ quest กันด้วย แนะนำนะครับ มันจะได้เก็บของอัตโนมัติอะไรแบบนี้ ขายของเองนะครับ เราไม่ต้องมาย่อยอ่ะ เราไม่ต้องมากดรีไซเคิลแบบนี้ ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะ อันนี้จะเป็นเกมมิวเวอร์ชันคลาสสิกแท้นะครับ เขารับประกันเวลไว เดี๋ยวเราจะไปตีบอสโบนัสกันนะครับ ราชินีน้ำแข็งแตะตรง quest ได้เลย แล้วก็ไป เราจะเล่นคนเดียวก็ได้นะ หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะนะครับ มันจะมีทีมใกล้เคียงอยู่ หรือว่าสร้างทีมเองก็ได้นะครับ สูงสุดสี่คนนะครับ อันนี้คือผมยังใส่ skill ไม่ครบเลยนะ มัวแต่เวลนะครับ คือเวลไวจริง เรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำ quest วี ไอ พี กัน ไปที่ปราสาทสีเลือดก่อนนะครับ โอเค ไป ตัวเกมจะมีเวลาจำกัดนะครับ สิบ นาทีนะ เดี๋ยวเราตีม่อนก่อนนะครับ ให้ครบ หนึ่งร้อย ตัว จากนั้นเราจะไปทำลายประตูเมืองกันนะครับ ตอนนี้ครบร้อยตัวแล้วนะ ประตูเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ เราช่วยกันมันก็จะจบไวนะครับ เดี๋ยวตีคนเดียวไปก่อนนะครับ รอเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้เราได้แต้มไปแล้วนะนะครับ เราได้หกสิบแต้มแล้วนะ ขาดอีกเก้าสิบแต้มนะครับ ก็จะเป็น วี พี ตอนนี้ประตูแตกแล้วนะครับ จากนั้นสังหารจอมเวทกระดูก อยู่ตรงนี้ไหม เออ นะครับ อยู่ตรงนี้แหละ สิบตัวนะครับ พอเลเวลหนึ่งร้อยใช่ไหม ระบบซื้อขายจะเข้ามานะครับ ระบบซื้อขายเนี่ย เราไม่สามารถเทรดกับเพื่อนโดยตรงได้นะ ก็คือเราสามารถเอาของพวกนี้แหละนะครับ มาวางขายในตลาด แล้วก็รอให้ผู้เล่นอื่นกดซื้อ มีการจัดอันดับตัวละครนะครับ อันดับเลเวลเนาะ อันดับพลังโจมตีนะครับ ตามสายอาชีพต่างๆ ก็มีเป้าหมายรายวันนะครับ อันนี้คือแนะนำให้ทำเลยนะ มันจะส่งผลต่อ วี พี ด้วยนะครับ มีศึกบุกเมืองนะ ต่อไปเราทำลายแกนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือที่เป็นคริสตัลสีฟ้านี่แหละ มาละนะครับ ทยอยกันมาละ เดี๋ยวใส่หินเรืองแสงก่อนนะ เป็นการอัพเลเวลหินนะ คริสตัลแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาส่ง quest กัน นี่นะครับ เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จนะครับ อย่าลืมกดรีไซเคิลด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราจะออกก็ได้นะ หรือว่าจะปล่อยบอทไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเวลายังเหลืออยู่นะ เหลืออีกตั้งห้านาทีนะครับ up level ไปใครที่ชอบเกม MU เนาะ อันนี้จะเป็น MU เวอร์ชันคลาสสิกแท้นะครับ จากลิขสิทธิ์ต้นฉบับเลยนะ รับประกันเวลไวนะครับ สายฟรีก็เป็น วี ไอ พี ได้ ลิงก์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ตรงใต้คลิปก็จะมี item code นะครับ มี item code แล้วก็มีเพจ Facebook นะครับ ให้เราไปติดต่อกับทีมงานได้เลยนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเกมเนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ